สวัสดีครับ ชาว FPSThailand ทุกท่านครับผม วันนี้พี่แว่นมีProduct จากทาง Tt eSport ค่ายมังกรแดงมาให้ชมกันนะฮะ นั่นก็คือ Metal Caps นะครับผมเป็น Key Cap ชื่อก็บอกว่าเป็น Metal Key Cap เป็นแบบเหล็กนะฮะ เป็นเหล็กเลยนะครับผม ที่จริงมันมีหลายแพ็กเกจนะฮะ ที่พี่แว่นถืออันยาวๆนี้มันจะเป็นแบบ 38 keys ก็คือเป็น 38 ปุ่มนะฮะ ราคาก็จะสูงหน่อย ถัดมาก็จะเป็น แบบ 5 ปุ่มนะฮะ 3 อันนี้เป็นแบบ 5 ปุ่ม อันนี้ก็เป็น arrow key บวกกับปุ่ม escape อันนี้ก็จะเป็น WASD บวกกับปุ่ม escape นะฮะ WASD ก็เป็นเกม FPS เนาะ ส่วนนี้ครับแน่นอนครับ QWER ครับเกม MOBA ครับบวกกับปุ่ม escape ราคาก็จะย่อมเยาวหน่อย แต่ก็จะได้แค่ 5 ปุ่มนะ โอเค เดี๋ยวมาดู กล่องใหญ่กันดีกว่า ซึ่งแกะไว้แล้วนะฮะ แกะไว้ถ่ายรูปแล้วนี่แพ็กเกจของเขา ก็จะมีที่ดึง key ครับคลิกคลิกเก็บโต๊ะหน่อย โต๊ะเปื้อนเลย ดึงคลิปคลิปแน่ดึงออกมาดึงแป้นเก่าออกมานะฮะ แล้วก็จะมีที่เรียงไว้นะครับผม นี่ เดี๋ยวหยิบมาสักอันหนึ่ง สองอันแล้วกัน นี่ฮะ ก็ <laughs> แล้วกูจะคว่ำทำไม ไหนๆก็ไหนๆแล้วฮะ นี่ฮะ ให้ฟังเสียงครับ มันเป็นเหล็กจริงๆครับ นี่กุ้งกุ้งมุ้งมิ้งเลยนะฮะ ถามว่ามีคำถามถามว่าแล้วมันจะหนักไหม แน่นอนครับมันหนักกว่า keycap ที่เป็นแบบ PVC หรือว่าเป็นแบบพลาสติก แบบพลาสติกเนี่ยเบาเลยนะฮะ จะพอเจอ keycap ที่เป็น metal cap ของทาง TT eSport นี่คนละเรื่องกันเลยนะฮะ ความเบานะฮะ เป็นทั้งดุ้นเลยนะผม เหล็กทั้งดุ้นเลย โอเค มาดูตอนติดตั้งแล้วนะครับผมนี่ ถามว่า feeling เปลี่ยนไหม เปลี่ยนครับ เนื่องจากว่า keycap มันมีน้ำหนักในตัวอยู่แล้วนะฮะ คือมันหนักกว่าพวก keycap ที่เป็น PVC อยู่แล้วนะครับผม เลยทำให้เวลากดเนี่ย feeling มันกดได้ง่ายกว่า กดได้เบากว่า เบานิ้วกว่านะครับผม เพราะว่ามีน้ำหนักของ keycap ช่วย อันนี้ธรรมดานะ นี่เป็นปุ่มฟ้านะครับผม อ่ะ มาดู metal cap เสียงโลหะกระทบกับพลาสติกเลยนะฮะ แต่ความรู้สึกคือ มันกดได้ไวกว่า มันกดได้ไวกว่าของเดิมนะฮะ เนื่องจากมันลงปุ๊บมันลงแบบลงไวเลยนะฮะ น้ำหนักมันช่วย ประโยชน์ก็คือ พี่แว่นมองว่าประโยชน์ก็คือบางคนอ่ะอาจจะชอบปุ่มดำ พอใช้ keycap ตัวนี้ช่วยปุ๊บอ่ะมันอาจจะทำให้ปุ่มดำของท่านอ่ะเบาปลายนิ้วลงไปอีกพอสมควรนะครับผม นี่ฮะ keycap ให้ดู ไฟไม่ลอดผ่านนะฮะบอกไว้ก่อน อันนี้พี่แว่นลองกับทางไอโพเซดอนซึ่งเป็นคีย์บอร์ดที่มีไฟของทาง Tt eSport นะฮะ keycap ตัวMetal Cap ตัวนี้ไฟไม่ลอดผ่านนะฮะ ก็ประมาณนี้เนาะครับผม ง่ายๆครับ <laughs> ลืมบอกไปว่า มันใช้ได้กับปุ่ม Cherry Switch เท่านั้นฮะ ไม่ใช่ว่าเอาไปเปลี่ยนเห็นพี่แว่นรีวิวแล้วไปเปลี่ยนผมใช้คีย์บอร์ด membrane คีย์บอร์ดยางเนี่ยทำไมมันเปลี่ยนไม่ได้ โถไอแว่นไม่บอกเนี่ยนี่พี่แว่นบอกแล้วนะ ฮะว่าเปลี่ยนกับ Cherry Switch เท่านั้นฮะดูข้างในมันจะเป็นสี่เหลี่ยม มันเป็นแบบเลขบวกนะฮะเป็นสำหรับหัว Cherry Switch นะผม โอเค ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับ Tt eSport Metal Caps ตัวนี้นะฮะ ไม่มีอะไรมากครับ ก็เป็น Keycap แบบเหล็กนั่นเอง ใครที่สนใจก็สามารถหาซื้อได้ตามร้าน gaming gear ชั้นนำโดยทั่วไปทั่วประเทศแล้วนะครับผม โอเค วันนี้พี่แว่นขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
ถ้าพระอาทิตย์เลือนหายเธอจะอยู่กับฉันได้ไหม